ชาวชุมชนเก้าเส้งอำเภอเมืองสงขลาและใกล้เคียงกว่า สองร้อย คนเข้าตรวจหาเชื้อเชิงรุกนะหลังจากมีผู้ป่วยติดเชื้อ COVID สิบเก้า ในชุมชนค่ะส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะได้มีการปิดหมู่บ้านในอำเภอทุ่งใหญ่หลังจากที่พบคลัสเตอร์ใหม่ในวงพนันในงานศพค่ะ บริเวณหมู่สิบตำบลท่ายางอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชถูกสั่งปิดทางเข้าออกทันทีค่ะเมื่อนายตระกูลหนูนินในอำเภอทุ่งใหญ่ทำหนังสือด่วนถึงผู้ว่าราชการจังหวัดหลังพบผู้ป่วยสะสมในพื้นที่จากคลัสเตอร์วงพนันในงานศพแล้ว สิบห้า คน โดยเฉพาะในพื้นที่หมู่สิบพบถึง แปด คน มีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงถึง สามสิบห้า คน สัมผัสเสี่ยงต่ำ แปดสิบสาม คนจากประชากรทั้งหมดกว่า แปดร้อย คน นอกจากนี้สาธารณสุขจังหวัดนครศรีธรรมราชยังระบุว่านอกจากคลัสเตอร์ทุ่งใหญ่ ที่มาจากวงพนันแล้วนะคะยังพบการยังพบคลัสเตอร์จากวงพนันในหมู่หนึ่งตำบลปากพูนอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชพบผู้ติดเชื้อแล้ว เจ็ด คนค่ะเจ้าหน้าที่กำลังเร่งสอบสวนหาผู้ที่สัมผัสเสี่ยงสูงอยู่ ส่วนชาวชุมชนเก้าเส้งเทศบาลนครสงขลาทยอยเดินทางเข้ารับการตรวจหาเชื้อเชิงรุกหลังชุมชนมีผู้ป่วยติดเชื้อ COVID สิบเก้า แล้วจำนวนหนึ่งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขตั้งจุดบริการเชิงรุกเก็บตัวอย่างเชื้อ สองร้อย คนก็คาดว่าจะทราบผลไม่เกิน สี่สิบแปด ชั่วโมงค่ะ